ดูเจ้าเปานะครับโอ้โหเจ้าเปาวิ่งเร็วมาก เจ้าบาสเอ้าเจ้าบาสไม่วิ่งแล้ว เจ้าตองแย้มออกแย้มออก โอ้เจ้าทีนะครับได้ข่าวว่าสดนะตัวเนี้ย นี่เจ้าอามสายมาดเรา โอ้โหเจ้าท็อป เจ้าอันดาสาวเยอะมาก โอ้โหตัวนี้ไหม เจ้าฟิล์ม ไงฟิล์มฟิล์ม สุดยอดดูเจ้าเปาครับเจ้าเปาซุปเปอร์สตาร์ พูดนะ เฮ้ยเปาแลนเร็วเถอะวะ เนเจอร์ มาแล้วครับเจ้าอ๋อง โอ้โหนโม ขาเล็ก
เฮ้ยอย่าผ่อนดิ มันได้พักอยู่แล้วแม่มันพักหาเต็งอยู่แล้ว มันได้พักหาเต็งอยู่แล้วไม่ต้องผ่อน
โอ้โหเจ้าทีนแม่ปลายเท้าอย่างเดียวนั่นนี่ โอ้โหดูเจ้าบาสก่อนครับดูเจ้าบาส ดูเจ้าพอดนี้ดูมือก่อนดูมือดูมือ พอดวิ่งดีมากนโมก็สุดยอด ปลายเท้านะปลายเท้าปลายเท้า ก้าวยาวๆก้าวยาวๆปลายเท้าก้าวยาวๆเหวี่ยงแขนช่วย เจ้าอ๋อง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  ก้าวยาวๆก้าวยาวๆ เจ้าตองดูที่ตัวชงมือหนึ่งของประเทศไทย <laughs>